สวัสดีค่ะคิตัน คลิปนี้เราทำอะไรคะ คิตันคลิปนี้เราทำอะไรคะ
บ้านแมวกล่องกระดาษ
บ้านแมวกล่องกระดาษอ่านี่คิตันกำลังทำอยู่เลยเดี๋ยวออกมาเป็นรูปร่าง <laughs> อันนี้นะกำลังช่วยกันทำ อ่ะคิตันมาช่วยทำบ้านแมวกล่องกระดาษมาแล้วมาแล้วผู้ช่วย มาแล้วโอ้ คิตันเป็นคนตัดใช่ไหม โอ้โหแล้วเดี๋ยวแมวจะออกมาช่องไหนอ่ะ ฮะ โอ้โห แมวออกช่องนี้ใช่ไหม อ่ากิตันตัดโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ยนี่นะแล้วบ้านแมวเราก็เสร็จแล้วบ้านแมวกล่องกระดาษของเราเป็นไงสวยปะ นี่นะมันจะเข้าช่องนี้นะแมวอ่ะเราก็ออกช่องนี้นะ ช่องซ้ายช่องขวานี่นะ <laughs> ดูหมอกนี่ผูกโบสวยปะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หมอก
มันยอดมาก
หมอกสวยไหม พี่ได้มาเร็ว พี่ได้มาเล่นกับหมอกแล้วดูดิหมอกจะเข้าปะ นอนเลยหมอกบอกอะไรเนี่ยอะไรของเธอเนี่ย
บ้านปูกระดาษ
อ่าบ้านกล่องกระดาษเข้าไปเลยเข้าไปเลยอุดมเข้าไปแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยหมอกเข้าไปแล้วดูสิหมอกเข้าซ้ายเข้าขวาอ้าออกมาแล้ว หมอกออกช่องนี้แล้วอ่ะไปอุ้มมันมามาอุ้มมาเข้าไปแล้ว เอาอุ้มมา อุ้มหมอกมา ไปเอาแมวแล้วไปเอาแมวแล้ว เอาแมวแล้วเอาแมวแล้ว อีตันไปเอาแมวแล้วนี่บ้านกล่องกระดาษของเรานะมีตัวแมลงด้วยนะโอ้ ค่อยๆหนูค่อยๆ เจ็บไหมคะเจ็บไหมคะ ไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ค่อยๆอุ้มค่อยๆอุ้ม อ่ะค่อยๆอุ้มอ่ะมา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  นี่นะอุ้มแมวมาแล้วแมวมันหนีไอ้แจนไปอุ้มมาโอ้ลงไปกับแมวด้วยเลย อ่ะกีตาร์ลงไปกับแมวเลย นี่
เอาขา
เมื่อกี้มันออกช่องนู้นนะเนี่ยเนี่ยมันออกช่องเดิมอีกแล้ว อ่ะเทขนมนี่มา มามามา เอาอุ้มหมอกไว้อุ้มหมอกไว้เดี๋ยวแม่เทให้
มา มา
อุ้มหมอกไว้เดี๋ยวแม่เทให้มา อ่ะไปอุ้มมา
มา
อ่ะไปอุ้มมา
จับไม่เด้
เลยหมอกไม่ชอบกินนะหมอกชอบกินในนี่ อ้วนชอบกินอ่ะอุ้มหมอกมาอุ้มหมอกมา ให้มันนอนในนี้ให้มันนอนในนี้ บอกคุณแม่ชิมก่อนว่าอร่อยปะ อ่ะพี่ตันไปอุ้มอุ้มหมอกมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วอ่า ค่อยๆค่อยๆอ่ะตั้นลงไปในนี้ ตั้นลงไป อ้าวนี่อ่ะไหนลองให้หมอกชิมชิ้นหนึ่งอ่ะ พี่ตันให้หมอกชิมเลยชิ้นหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเราเอาขนมให้หมอกกินชิ้นหนึ่งกินไหม มองไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่กินเหรอ โอ้ยกินด้วยอ่ะ ไม่กินไม่กิน <laughs> หมอกไม่กินเหรอหมอกไม่ชอบกินเลยเหรอคะ อย่าอย่าไปเตียบมันดิ นั่งลงนั่งลงพี่ตานั่งลงกระบอก จะเต้นอีกจะเต้นอีก นั่งลงกระบอกถ้าอ้วนนะอ้วนชอบเลยอ่ะอ้วนมาอีกตัวหนึ่งปะ ร้านทำให้ดีๆสิคะ อ่า ไปไหนแล้ววะโอ้มันไปนอนในนี้แล้วอ่ะเอเอาปล่อยให้มันนอนในนี้ปล่อยให้มันนอนอ่ะตั้นลงหัวสิ ปล่อยให้มันนอนนี่ อ่าคิตันกินขนมแทนแมวแล้วอ่ะ จ๊ะเอ๋ หัวบังหัวบัง จ๊ะเอ๋ อ๋อชอบชอบชอบ มันชอบอยู่
ชอบอยู่ในบ้าน
ดูดิ มันไปอยู่ในนั้นแล้วอ่ะ อ่านี่นะหมอกมาอีกแล้วนะหมอกจะมาลงรังเดี๋ยวเราจะปาล่อหมอก อันนี้นี่นี่อ้วนอ้วนนี่นี่แมวอ้วนมาแล้ว นี่นี่เราจะเอาแมวเอา อ่ะแล้วมันอยู่ในนี้เอาลงไปเลยเอามันอยู่ในนี้แล้วปลาอ้วนหาไม่เจอดูอ้วนหาปลาไม่เจอมันอยู่ในรัง ดูดิอ้วนจะหาเจอไหม พี่จ้าดูอ้วนหาไม่เจอ จับอ้วนลงไปในรังเลยสิอ้วนหาปลาไม่เจอปลามันอยู่ในรัง อยู่ในรังลงไปเลยลงไปเลย จะอุ้มอุ้มอ้วนลงไปวางโทรศัพท์ไป อ่ากีตาร์จะอุ้มอ้วนลงไปแล้วนะ เอาเอ๊บ เอาปลาอยู่นี่ไง ปลามาล่อ ปลาอ้วนนะอ้วนกินใหญ่เลยเอาหมอกกินเปล่า หมอกลงไปในรังไหม ลงไหมคะอันนี้เป็นบ้านของ บ้านกล่องกระดาษแมวนะอ้วนมาแล้ว กีตาร์จะมากินกับอ้วนเปล่า อ้าวอ้วนกินหมดแล้ว ค่ะ เหรอคะกีตาร์มากินกินกับอ้วนไหม ดูดิอ้วนมันกินอยู่ในนี้เอาหมอกลงไป หมอกบอกขอกินมั่งสิครับ ขอกินมั่งสิครับ เข้าไปในเราเข้าไปเลยเข้าไปบ้านกล่องกระดาษเลยเอาโดดออกเลยดู ไม่ยอมเลย ไม่ยอมอยู่ในบ้านกล่องกระดาษเลยอ้วนกับหมอกนะแต่ไม่ยอมเข้าบ้านกล่องกระดาษดูดิคิตัน เนี่ย จะมาคอยกินปลาอย่างเดียวเลยดู อ่ะอ้วนอ้วนจะมากินปลาใช่ไหม เดี๋ยวเอาปลาให้อ้วนกินหน่อยนะ อ่าดูนี้เรานะเราจะเอานี้ให้กิน อ่ากินปลากินปลาอันนั้น ดูดูดูนะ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 
โอ้พระเจ้าจอร์จมั้นยอดมาก
เอางับไปแล วลงไปแล้ว หมอกอยากกินมั่งหมอกหมอกอยากกินมั่งเหรอหมอกไม่เอาไม่เอา หมอกเอานี้อ่ะหมอกเอาใหญ่นี่ ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่อ่ะยืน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  อ่ะยืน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 
ตัวเล็ก
หมอกยืนหมอกยืนนี่นี่ยืนยืนยืน
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
นี่ ดูสิกินใหญ่เลย
หนูบอกแล้วไงว่าหมามันอยากกินมั่ง
หมอกอยากกินมั่ง